สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ เซลฟี่แล้วครับ กำลังเซลฟี่ ใช่ วันนี้เป็นวันที่ มันจะไม่มีอะไรเลย แต่มันก็มีอะไร ใช่นะฮะ และทุกๆวันมันก็เป็นแบบนั้นแหละ มีวันที่ดีครับทุกคน ใช่นะฮะ วู้ฮู้ เป็นวันที่มีอะไรแล้ว เพราะว่ามีทิชชู่กลิ่นหอม หอมเหมือนน้ำหอม หอมยิ่งกว่าน้ำหอม ดมซะ มีวันที่ดีครับทุกคน ใช่นะฮะ เอ๊ะ ว้าว นั่นคือสาเหตุที่ทิชชู่หอม